สบายดีพี่น้องปองปายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปามุ้ยสาวลาวมื้อนี้ปามุ้ยสิมาเฮ็ดส้มผักอ่า หมักถั่วงอกเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งนำกันเลยว่าส้มผักที่แบบว่าเฮ็ดมื้อเดียวสามารถกินได้เลยเฮ็ดปุ๊บสามารถกินปั๊บเลยแบบว่าส้มผักตัวนี้นะเฮาสามารถกินกับต้มเค็มหรือว่าหมูสามชั้นเนาะเฮาซอยกินกับนี่อื้อคือแซ่บเพราะว่าปามุ้ยน่ะเป็นคนที่มักกินหมักถั่วงอกเนาะก็เลยคิดอยากมาเฮ็ดส้มผักอ่า อ่าเท่านี้ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อ่า ส้มผักอัน หมักถั่วงอกนี่เนาะเฮาสิเตรียมเฮ็ดเหมือนกันเลยว่า ส่วนผสมของเฮาสิมีหยังแหน่ พี่น้องฮู้แล้วบอกว่าต้องใส่หยังแหน่ แล้วก็จักหน่อยจึงเมื่อจักหน่อยเฮาจึงออกไปห้านเนาะสบายดีท่านผู้ชมได้ไหม เมื่อกี้นี่เพิ่นอันเฮ็ดความผิดหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นก็อยากเมื่อแล้วพี่น้อง สิ่งที่เฮาเกียมนั่นก็มี น้ำ น้ำที่เฮาต้มนะพี่น้องเฮาจะใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่แป้งนัวลงไปแล้วเฮาก็จะซีมเบิ่งรสชาติเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดแต่ปามุ้ยก็หากะเฮ็ดครั้งแรกก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะคือแบบว่าสิลองซีมเบิ่งน้ำมันก่อนนี่ คือแบบว่าเค็มแฮงพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใดเนาะเฮ็ดครั้งแรกก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดมา เฮามาเริ่มกันเลย ก็คือมะถั่วงอกนี่เราต้องล้างให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็ต้องให้มันสะเด็ดน้ำพี่น้องถ้าว่าบ่สะเด็ดน้ำแล้วมันสิมีน้ำแบบว่าเวลาเราล้างมันสิมีน้ำผสมหลายแล้วมันสิบ่ได้รสชาติของน้ำเกลือ อันนี้ก็คือคิดเองเนี่ยพี่น้องบ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่เนาะ แล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเทียมนี่ เอามาใส่น้ำเนาะมันจะออกส้มๆถ้าว่าเฮาเฮาสิกินเลยแหละเฮาต้องใส่มื้อนี้เลยถ้าว่าเฮาสิกะว่าปะไว้หลายมื้อเฮาก็บ่ใส่ สิ่งที่ปามุ้ยใส่ก็มีหมักถั่วงอกแล้วก็แครอทเนาะ แครอทปามุ้ยใส่ก็หัวเดียวผักบัวก็ประมาณ สามสี่ หัวเนี่ยประมาณห้าหกหัวนี่เลยพี่น้องผักบัวเห็นบ่ ผักบัวเนาะพี่น้อง แครอทนี่ก็เหลือแกนมันปามุ้ยก็สิลองกินเบิ่งก่อน เพราะว่า แครอทเนี่ย เพิ่นว่าว่ากินแล้ว หน้าจะใส แก้มจะแดงอองตองนะ มีเพลงหยังก็ ตัวมันมีเพลงห้องเกี่ยวกับเพลงแครอทนั่นแหละ วิตามินน่ะ กินแครอทต้องมีวิตามินนี่แหละ มีหมอเกียมเกียมสิเห็ดนะ พอกินแครอทอ่ะ เราจะต้องน้ำเกลือนะพี่น้องเพราะว่า น้ำเกลือมันอยากมีขี้ขี้กระเหนียงค่ะนะ เนี่ยเราต้มก่อน เวลาต้มกะ เวลาให้หม้อผดๆและโป้งๆแล้วก็ให้มันเซาร้อนแหน่เนาะให้มันอุ่นๆค่ะนะ แล้วก็จึงเอาอัน หมักถั่วงอกลงลองเอาหมักถั่วงอกลงก่อนเด้อทำอีทเอาหมักถั่วงอกลงก่อนเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ครั้งแรกที่เฮ็ด บ่ฮู้ว่ามันสิได้ผลบ่หรือว่าเสียหายผล
<laughs> 你要赶快，你要赶快。
เวลาอันเฮ็ดแบบนี้แหละมันจึงได้กรอบๆหั้นเด้พี่น้อง นี่ อ้าว น้ำเกลือก็เหี่ยเลยเนาะอย่ามัน
อืม
ใส่อ่าแครอทกับอันนี้ลงเลย คั้นส้มผักครั้งแรก อยากมาลองเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่า ครั้งแรกมันสิเป็นแนวใด แต่บางทีเราก็สิใส่น้ำส้มสายชูหรือว่าสิบ่ใส่ มันก็หอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมได้รสชาติอันหมักถั่วงอกแล้วก็ผักบัว แครอทหอมเข้ากันเลยพี่น้องสีสันก็แซ่บแฮงเลยพี่น้อง เท่านี้เมื่อคืนนี้เจ้าบ่ได้นอนบ่ เจ้าก็อยากนอนอีกแหละ อยากได้เครื่องลิ้นพี่น้องเอ้ยไปตลาดแล้วก็อยากได้เครื่องลิ้น กระพิดกันหน่อยหนึ่ง นี่ ลองซีมันก็เด้อ
อ๋อเอามีด
อืม
เอามีด
ลองมีดไปมันเค็มพี่น้องเค็มแห้งอันเด้อ ป้ากินเบิดนี่สิบ่เป็นโรคไตตายซะละบ่ <laughs> หรือว่าเป็นน้ำปลาหมึกใส่เกลือหลายบ่เนาะ หรือว่าเพิ่นให้ปรุงแบบว่าใส่เกลือเป็นนัวน้ำตาลให้มันพอดีพอดี ปามุ้ยใส่เกลือไปสี่บ่วง แล้วก็น้ำตาลประมาณบ่วงหนึ่งแล้วก็คะเนาะเออบ่แม่น <laughs> ว่าไปเลยแล้วก็แป้งนัวบ่วงน้อยๆเด้อพี่น้องโอ้ยอันนี้บ่เฮ็ดมีดสิบานเด้อลูกเด้ออันนี้บ่เฮ็ดเด้อหรือว่าต้องลองใส่น้ำส้มสายชูบ่วะอืมเค็มแห้งเลยพี่น้องว่ะบ่กล้าไปซีมแล้วเป็นอันนี้แสดงว่าปลาหมึกก็เฮ็ดเป็นแต่ว่าอยากเค็มไปหน่อยหนึ่งก็อย่าข้างหน้าเนาะข้างหน้าสิแบบว่าบ่เฮ็ดให้มันเค็มหั้นนะข้างนี้มันเค็มแหละใส่ลงไปนี่แล้วเด้อพี่น้องต้องก่อนให้มันเซาเค็มกินได้เลยเด้อนี่พี่น้องปลาหมึกสิเฮ็ดต้มเค็มกินก่อนคือเมื่อวานนี่พี่น้องบ่ฮู้ว่าซวยหรืออันย้อนความอันบ่มีการกระตือรือร้นของตัวเองคือข้าวเปียกข้าวที่แบบว่ากินนะนะแต่กินบ่เบิดเนาะเมื่อวานนี่ค่ะและถือเมื่อถือมากินอยู่ห้านและไปฮอดกลางทางพี่น้องคือธงข้าวเปียกค่ะตกลงจากรถคือป้ามุ้ยบ่ได้กินเลยมื้อวานนี่ค่ะคือแบบว่าต้องกินอ่าต้องอดข้าวเที่ยงเลยมื้อวานนี่ค่ะอุตส่าห์ตั้งใจแบบว่าแบ่งมื้อนะคงคงกินบ่เบิดแล้วก็ตักใส่ถุงมื้อเนาะผัดว่าไปฮอดกลางทางตกคันตกแบบว่าธงบ่เป็นหยังยังคายตกผัดแตกอีกพี่น้องโอ้ยแล้วก็พี่น้องเคยเป็นบ่แบบว่ามือมือทั้งสองเบื้องนี่นะแบบว่าหมักเป็นแป้วป้ามุ้ยน่ะเป็นแป้วเกือบทุกนิ้วเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเฮ็ดหยังน้อยหนึ่งแต่ละมื้อนี่บ่เจ็บบ่เจ็บน้อยก็เจ็บหลายแต่ละมื้อบางมื้อก็มีดบาดบางมื้อก็พาอันน้ำเป๊ปซี่หั้นเดะเวลาเฮาขายหั้นนะก็บาดบางมื้อก็อันขวัญของหมักเนาะหมักน่ะสับพะเลาะปลารสหั้นนะบาดแบบว่าแต่ละมื้อนี่มือมือของป้ามุ้ยน่ะสิถูกแนวบาดแล้วก็เลือดยิ้มทุกมื้อทุกมื้อเลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังคือแบบว่าระวังอยู่ใดระวังหลายพันแฮ่งเป็นคันบ่ได้เจ็บมื้อหนึ่งนี่คือสิบ่แม่นมุ้ยแหละเบิ่งคักเลยแบบว่าเจ็บทุกมื้อทุกมื้อเลยหาเจ็บมือค่ะเด้มือค่ะเป็นแป้วทุกนิ้วเลยพี่น้องเอ้ย มือปามุ้ยค่ะเป็นแป้วทุกนิ้วเลย แป้วน้อยๆแต่ได้ยินอ่านผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่านะ ถ้าว่าผู้ใดที่มักเป็นแป้วในมือเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาอาจจะมีคนอัน คนฮักเก่าหรือว่าแต่ชาติตะกี้ค่ะคิดฮอดคิดถึง คันสิแม่นเนี่ยพี่น้องคันเป็นแนวนั้นก็ดีคือกันเนาะ
อามุย
เนื้อคู่เก่าคิดฮอดว่ะ
มามี
โดย
มามีมามีมือว่าเดดี้ เดดี้ก็หักอยู่ได้
คือแบบว่ามักถั่วงอกเนาะ เฮาเอาลงอันนี้มันก็ หยบแล้วก็คือน้อยเดียวนึงคือบ่ได้หลายพี่น้องสีสันเป็นตางามอะไรใดเนี่ย
อามุย อามุย
นี่
อามุย
คือแบบว่า เค็มหน่อยนึง
มามี มามี มามี
เค็มแห้งอันนี้บ่ได้เหมือนเค็มนะ
มามี
โดย
มือมามีบาดแดดี้กำลังหักอยู่ไหน
อ่าเด็กๆก็หักมามีบอก
มือมา
ขอบใจเด้อที่ยังหัก อืม
มือมามี มือมามี มือมามีบาดนะเดดี้ก็หักอยู่ไหน
โดยกินบ่แครอทเนี่ย เค็มทุกอย่างเลยเค็มแห้งอ่ะเนี่ย เห็ดพิษสูตรแล้วครั้งเนี่ย หรือว่าต้องไปล้างน้ำบ่วะ คือแบบว่ามันเค็มแห้งอะนะ เค็มแบบนี้กินบ่ได้ดอก ถ้าผู้ใดมักเค็มนี่พอดีโอเคเลย จักสิกินกับหยังนะมันเค็มมันกินแบบว่า กินกับข้าวเจ้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าต้องกินกับข้าวเจ้าบ่ พี่น้องลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อแหละบ่ต้องเฮ็ดคือปามุ้ยคือปามุ้ยนี่เฮ็ดผิดแล้วครั้งนี้ค่ะแบบว่าครั้งแรกเนาะ คิดว่าปรุงการปรุงเกลือนี่ต้องปรุงให้มันเค็มๆหั่นน่ะแต่แท้จริงค่ะบ่เลยพี่น้องคือแบบว่า เราต้องใส่เกลือให้มันพอดีน้ำตาลพอดีแป้งนัวพอดีแบบปรุงให้มันได้รสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็แซ่บหรือว่าไผมักที่แบบว่า หวานๆบ่หรือว่านัวๆบ่เค็มๆแหน่ก็ตื่มได้คือแบบนี้ค่ะเค็มๆเลยเค็มสุดๆกินแล้วเป็นไต ไตเลยนะกินตอนนี้ค่ะ สิลองให้มันสะเด็ดน้ำเบิ่ง อืม ชิมอีกก่อนหักแซ่บได้กินได้กินมากับนัว คือแบบว่าส้มผักนี่ส้มผักตัวนี้มันเป็นส้มผักที่เฮ็ดง่าย แล้วก็สามารถกินได้ทันใจแล้วก็กินได้ไวที่สุดเนาะ เพราะว่าส้มผักตัวนี้น่ะ ถ้าว่าเราเฮ็ดเฮ็ดผสมกับอันใส่ผักกาดตีนหมีเนาะ และมันจะสามารถการบ่บ่สามารถกินได้เลยเราจะเก็บไว้ประมาณ สามสี่ มื้อจึงจะกินได้ เพราะว่าผักกาดตีนหมีหั้นนะ แต่ว่าเป็นแบบนี้เราใส่แต่แครอทหอมบัวแล้วก็กะหล่ำนี่ สามารถกินได้เลยแบบว่า กินแบบนี้มันก็กรอบๆพี่น้องยำแล้วก็กุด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 นี่กรอบแฮงพี่น้องนี่
เอดีเฮ็ดเวียก
ไอ้นี่ชิมบ่
เดดี้เฮ็ดเวียกอยู่
ชิมนะ
เดดี้เฮ็ดเวียกอยู่
คือแซ่บแฮงพี่น้อง มาฮอดนี้ปามุ้ยก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว เฮาสิอั่นออกไปห้างเนาะเพราะว่าช่วงนี้ปามุ้ยก็หาเงินบ่ค่อยได้เพราะว่าเครื่องก็ขายบ่ดี คือบ่ขายบ่ดี สามสี่ มื้อแล้ว แบบว่าเครื่องก็ อากาศก็คือยามหนาวบางคนก็เขาก็ยังสิเออ เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้สิสิฮอดช่วงเปิดเทอมแล้วเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้านี่ก็เปิดเทอมแล้วแล้วก็ เฮาสิอันน่ะเด้ พวกเพิ่นก็คือสิโฮมเงินโฮมคำไว้เนาะแบบว่าเตรียมไปเปิดโรงเรียน มาฮอดนี้จึงได้ก็ขอขอบมุกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่เขากดไลค์กดติดตามในช่องปามุ้ย สบายดี บ๊ายบาย
เดดี้เฮ็ดเวียก
โดย